สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot ด้วยเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะพลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะหัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ ใครจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณในวันวาเลนไทน์นี้นะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่กันนะคะว่าจะมีไหมนะคะ หรือไม่มีเลยนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ว่าช่วงนี้คุณเป็นเช่นใดบ้างนะคะ ขอดู5ใบนะคะ Page of Cups นะคะ Five of Wands นะคะ Knight of Swords นะคะ Judgment นะคะ แล้วก็ Ten of Cups นะคะสำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับตัวคุณนะคะ มีชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะช่วงนี้ตัวคุณนะคะ มีความรู้สึกที่ เปิดใจมากขึ้นนะคะ เปิดใจแล้วก็เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเองมากขึ้นนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่ากล้าพูดกล้าฝันกล้าแบบเหมือนกล้ารู้สึกที่อยากจะทำอยากเริ่มใหม่ อะไรที่คุณคิดอยู่ในใจนะคุณก็เหมือนมีความรู้สึกว่าอยากจะเปิดใจ เปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะอยากเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของแรงบันดาลใจใหม่ ๆ ได้นะคะ แต่ในใจก็ยังมีความขัดแย้งหรือว่าว้าวุ่นอยู่นะคะมีเรื่องให้คิดหลาย ๆ เรื่องมีความรู้สึกสับสน มีการแข่งขันแบบที่มีเสียงหลายเสียงในหัวของคุณนะคะ เหมือนอันนี้ก็ดี อันนั้นก็ไม่ดีคือ หรืออาจจะเป็นในมุมมองของ การขัดแย้งกับคนรอบข้างนะคะ หรืออาจจะเป็นมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันในตอนนี้นะคะ มันเป็นพลังงานของความขัดแย้งในช่วงนี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นพลังงานของการแตกหักนะคะ มันเป็นช่วงที่ลองผิดลองถูกเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าคุณจะผ่านไปได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามี Knight of Swords นะคะ คุณจะเคลียร์จะพูดออกไปตรงๆนะคะ คือเหมือนคุณกล้าที่จะชัดเจน กล้าที่จะพูดในสิ่งที่ คุณคิดอยู่ในใจนะคะ เหมือนอยากจะเคลียร์ อยากจะพูดออกไปตรงๆ ว่าต้องการแบบนี้นะคะ ไม่เห็นด้วยแบบนี้นะคะ คุณเริ่มที่จะไม่อยากทนอีกแล้วนะคะ พร้อมพูดในสิ่งที่ตัวเองคิด ในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจ แบบที่ตรงไปตรงมานะคะแต่ว่าก็คือไม่ได้ทำร้ายใครนั่นเองนะคะแต่ในบางครั้งเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแรงเกินไปนะคะแรงเกินไปบ้างแต่คุณก็อยากที่จะเคลียร์กับเรื่องที่มันค้างคาเท่านั้นเองนะคะไม่ได้มีความรู้สึกแอบแฝงเลยมันเป็นความรู้สึกแค่ไม่อยากจะทนแล้วนะคะคุณแค่อยากจะเคลียร์เท่านั้นเองนะคะแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะปลายทางของคุณอ่ะคุณจะเจอกับความสุขนะคะมันเป็นความสุขที่คือเหมือนตอนนี้เนี่ยตัวคุณกำลังจะหลุดพ้นจากอดีตนะคะมีการตื่นรู้ในใจนะคะว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตจริงๆนะคะมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของคุณเลยนะคะคุณกำลังจะหลุดพ้นจากอดีตจริงๆแล้วนะคะแล้วปลายทางก็คือ10ถ้วยนะคะมันจะมีความสุขแบบที่แท้จริงนะคะช่วงกลางทางตัวคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ว่าไพ่นะจบสวยมากๆนะคะนั่นหมายถึงว่าคุณจะมีความสุขแล้วก็เป็นความสุขที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนจริงๆนั่นเองนะคะก็เป็นพลังงานแล้วก็ energy ของคุณนะคะเดี๋ยวเราเข้าคำถามกันเลยนะคะ ใครที่จะเข้ามาสารภาพรักกับคุณในวันวาเลนไทน์นี้นะคะมีไหมนะคะ ขอ10ใบนะคะ Six of Pentacles นะคะ Twelve Cups อัศวินไม้นะคะ2เหรียญ5ถ้วยนะคะ Hermit นะคะติดกันสำหรับนี้ชอบติดกันนะคะแม่หมอเอาเลยนะคะ สำหรับธาตุราศีของเขาคนนี้นะคะมีชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรค่ะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีคนเกิดวันพฤหัสมาด้วยนะคะ มันมีธาตุดินน้ำแล้วก็ธาตุไฟนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ คนคนนี้เนี่ยคือชัดมากๆเลยว่าเป็นคือไม่ใช่พลังงานของคนที่ปิ๊งกันใหม่ๆจากไหนเลยนะคะแต่มันชัดเจนมากๆว่าเป็นคนที่คุณน่ะรู้จักอยู่แล้วนะคะหรือเคยเกี่ยวพันกันมาก่อน มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งด้วยกันมาก่อนนั่นเองนะคะอาจจะไม่ใช่คนเก่าเสมอไปนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณคุยอยู่นี่ด้วยนี่แหละแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่เขาค่อนข้างที่จะหายบ่อยนะหายบ่อยแล้วก็นิ่งเงียบบ่อยมากๆนั่นเองนะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่รู้จักกันพอสมควรเลยนะคะตามหน้าไพ่นะคะเขาเคยเป็นคนที่ ให้ความช่วยเหลือคุณนะคะเป็นคนที่เคยดูแลใส่ใจคุณมาก่อนนะคะหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวเขาคนนี้ก็ทำให้คุณรู้สึกว่า มีความเท่าเทียมกันในเรื่องของการให้ได้รับในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องการช่วยเหลือแบบที่คุณนะรู้สึกว่าไม่ได้ถูกเขาเอาเปรียบนั่นเองนะคะในใจของเขานะคะมีความรู้สึกที่เสียดายเสียใจหรือว่ามีเรื่องที่ค้างคานะคะหรือมีบางอย่างที่ไม่ได้พูดออกมานะคะอาจจะเคยพลาดเคยถอยออกไปนะคะหรือว่าตัวเขาคนนี้นะคะทำให้คุณเสียใจมาก่อนนะคะแล้วเขาก็ยังรู้สึกผิด มากๆกับเรื่องนั้นนะคะในตอนนี้ก็ยังรู้สึกผิดอยู่นะคะตามหน้าไพ่นะคะมีความรู้สึกเสียดายเสียใจนะคะหรือที่ผ่านมาเนี่ยคนคนนี้นะคะเป็นคนที่เงียบๆเหมือนหายไปนะคะหายไปแล้วก็มีความรู้สึกที่คิดเยอะกลัวแล้วก็ทำใจอยู่นานนะคะแต่ว่าทำใจไม่ได้ค่ะแบบเหมือนประมาณว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเก็บตัวคิดหนักมากๆนะคะด้วยไพ่ Hermit นะคะมันเป็นการนิ่งการเก็บตัวเพื่อคิดทบทวนนะคะเพื่อคิดทบทวนทุกเรื่องเลยนะตามหน้าไพ่ที่สื่อเนี่ยตัวเขาเก็บตัวคิดหนักทั้งคิดถึงคุณมากๆด้วยนะคะมีการคิดทบทวนกับตัวเองนะคะอยู่กับความรู้สึกที่คือเหมือนอยู่คนเดียวเยอะแล้วก็อยู่กับความรู้สึกเยอะด้วยเหมือนกันนะคะมีการคิดทบทวนไตร่ตรองเรื่องคุณแล้วก็เรื่องเขาเรื่องความรู้สึกของเขาเองนะคะแล้วเขาก็ได้รู้แล้วค่ะว่า ตัวเขาน่ะคือเหมือนเขาพร้อมที่จะปรับอารมณ์นะ คือเหมือนพร้อมปรับอารมณ์แล้วในตอนนี้คือปรับสมดุลทั้งเรื่องความรู้สึก เรื่องภายนอกของเขานะคะเรื่องอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างนะคะเขาคิดได้แล้วว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะทำอะไรที่มันบูมบามแต่ว่าอยากจะพูดแบบที่ดีๆกับคุณนะคะมีการคิดหนักแล้วก็คิดเยอะมากๆและแน่นอนว่าการคิดเยอะของเขาเนี่ยนะคะ มันทำให้เขานะตัดสินใจได้แล้วนะคะตัดสินใจได้ในเรื่องอะไรเขาตัดสินใจได้แล้วว่าเขาจะลุยนะคะเขาจะกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำนะคะเขาจะเลิกคิดเยอะทุกอย่างนะคะคือเขาเคยกังวลเคยเงียบเคยหายไปในเรื่องของคุณนะคะมีความกลัวมีความไม่กล้าแต่ตอนนี้เนี่ยตัวเขา คิดทบทวนมาหนักมากๆหลังจากที่เงียบไปนิ่งไปแต่ในใจเนี่ยคุณคิดแต่เรื่องของคุณแล้วก็คิดถึงคุณนะคะเขารู้แล้วว่าตัวเขาเนี่ย ต้องลุยแล้วนะคะเขาจะกล้ามากขึ้นเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะไม่ว่าคำตอบจากคุณจะออกมาแบบไหนก็ตามเขาก็เลือกที่จะไม่กลัวอีกแล้วนะคะเขาจะพุ่งเข้าหาคุณนะคะเขาจะบอกกับคุณนะคะแล้ววาเลนไทน์นี้เนี่ยมันเป็นวันที่เขาตัดสินใจว่าจะคือเหมือนประมาณว่าถ้าไม่พูดอะไม่ได้แล้วนะคะเขาจะเข้ามาแบบพูดตรงๆกับคุณนะคะแล้วก็ขอความชัดเจนกับคุณแบบนี้เลยนะคะมันเป็นพลังงานของการที่อยากจะเคลียร์นะคะอยากจะเคลียร์แล้วก็ไม่อยากที่จะค้างคาหรือว่าไม่อยากที่จะเก็บความรู้สึกที่มีให้คุณเนี่ยนะคะ เอาไว้อีกแล้วนะคะมันเป็นความรู้สึกที่แบบแอบเสียใจมานานแล้วก็ยังรักคุณอยู่มากๆรู้อยู่เต็มหัวใจนะคะมีความรู้สึกอยากเริ่มใหม่อยากขอโอกาสนะคะถ้าเขาเคยเงียบหายไปนะเขาก็อยากที่จะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นคนที่เคยเงียบหายไปถอยออกไปเองจริงๆด้วยนะคะตามหน้าไพ่นะเป็นคนที่คุณนะเคยรู้จักแล้วนะคะเคยสานสัมพันธ์กันแล้วด้วยแล้วหน้าไพ่นะคือชัดมากว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่นิ่งหายบ่อยนะคะเป็นคนที่นิ่งที่หายบ่อยมากๆที่ทำให้คุณเนี่ยต้องรอเขาค่อนข้างบ่อยนั่นเองนะคะในตอนนั้นนะคะที่เขาเงียบไปเนี่ยตัวเขายังไม่พร้อมหรืออาจจะยังไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นักนะคะแต่ไม่ได้หมดใจนะคะในใจเขาน่ะมันยังรักยังรู้สึกกับคุณเพียงแต่ว่าเขาไม่กล้าค่ะแต่ตอนนี้เขารู้แล้วนะหลังจากที่เงียบหายไปเนี่ยคิดหนักเรื่องของคุณเนี่ยรู้แล้วว่า ต้องลุยนะคะต้องลุยไม่ว่าคุณจะปฏิเสธหรือไม่ คือไม่ว่าคุณจะตอบรับเขาแบบไหนเขาก็จะเลือกที่จะพูดนั่นเองนะคะเขาคิดได้แล้วนะคะเขารู้ใจตัวเองแล้วนั่นเองนะคะคือเขาคิดว่าถ้าเขาไม่พูดในตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะไปมีคนใหม่แล้วทีนี้เนี่ยตัวเขาก็รู้สึกว่ามันสายเกินไปแล้วนั่นเองนะคะเหมือนแบบไม่พูดตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะคือตัวเขานะรู้สึกว่าคุณนะไม่ได้รอเหมือนเดิมแล้วนะคะแล้วก็มีโอกาสที่สูงมากๆที่คุณจะไปเจอคนใหม่แล้วก็เปิดใจให้คนใหม่นั่นเองนะคะเขาก็เลยเกิดแรงฮึบขึ้นมานะคะเกิดแรงฮึบขึ้นมาด้วย Chariot แล้วก็1ไม้เลยนะมันเป็นความรู้สึกที่พุ่งแรงพุ่งเร็วนะคะไม่งั้นก็จบเห่แน่ๆถ้าคุณไปมีใจหรือว่าเปิดใจให้คนอื่นเขาจะพลาดโอกาสที่แบบเขาจะสูญเสียอะไรที่เขารู้สึกผิดไปตลอดชีวิตได้เลยนะคะตามที่ไพ่สื่อนะคะเขาเลือกที่จะพูดกับคุณแน่ๆนะคะ ถามว่าทำไมต้องเป็นวันวาเลนไทน์วันอื่นพูดไม่ได้เหรอนะคะตามหน้าไพ่นะ เขาค่อนข้างที่จะ คือเหมือนด้วยลักษณะนิสัยของเขานะคะต้องมีข้ออ้างในการที่จะเข้าหาคุณนะคะในการที่จะพูดนะคะเขาคือเหมือนถ้าเป็นวันอื่นถามว่าพูดได้ไหมมันก็จะเป็นกระอักกระอ่วนในความรู้สึกของเขาถ้าเป็นวันวาเลนไทน์เนี่ยเขาก็จะได้มีข้ออ้างที่จะสารภาพรักนะคะคือเขาอยากให้มันมีบรรยากาศที่มีความรักมีคู่รักอื่นๆ คือเหมือนมีคนรอบข้างที่เต็มไปด้วยความรักนะคะเขา คือเหมือนเขาอยากกระตุ้นความรู้สึกของคุณเหมือนแบบว่า ให้มันโรแมนติกนะคะให้มันมีความรู้สึกที่แบบกระตุ้นใจเขากระตุ้นใจคุณนะคะเขาก็เลยมองว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยคือโอกาสสุดท้ายที่ตัวเขาเนี่ยถ้าพลาดวันนี้เนี่ยเขาจะเสียคุณไปแน่ๆนั่นเองนะคะแล้วเขารู้สึกเยอะกับคุณเขาคิดได้แล้วว่าเขาต้องกล้าต้องบอกคุณไปตรงๆนะคะเขาจะเลิกกลัวแล้วเพราะอะไรนะคะเรามาถามไพ่ต่อเลยนะคะว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงอยากจะสารภาพรักนะคะ เพราะอะไรเอ่ย ขอห้ามใบนะ หนึ่งถ้วยมันความรู้สึกล้นอกล้นใจนะเก็บไว้ไม่อยู่แล้วนะคะยังไงก็ต้องบอกนะคะ The World มันเป็นการอยากเริ่มต้นใหม่แบบที่ เดินหน้าต่อนะคะจบเรื่องเก่าๆแบบที่ค้างคา High Priestess นะคะเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณได้นะคะ The Empress คุณคือคนที่ใช่นะคะแม่หมอจะแบบตื่นเต้นไปไหนเนี่ยตื่นเต้นจริงค่ะมัน เนี่ย The World คุณเป็นคนที่ครบ เป็นคนที่ครบ The Empress เป็นคนที่ใช่แล้วหนึ่งถ้วยอีกอะไพ่แบบ The Moon นะคะมีความคิดถึงคุณมากๆนะคะคือหน้าไพ่น่ะมันมีทั้งความรักความหวงแหน นะคะความรู้สึกคิดถึงมากๆด้วยนะคะถามว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงอยากจะสารภาพรักกับคุณในวันวาเลนไทน์นะคะมันชัดเจนมากๆว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่มากๆของเขานะคะมันเป็นความรู้สึกที่รักมากๆคือมันรักจนล้นเหมือนที่บอกค่ะล้นออกมาจากถ้วยเลยมันเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากเก็บความรู้สึกนี้เนี่ยไว้คนเดียวอีกแล้วนะคะคือมีการเก็บความรู้สึกมานานเกินไปแล้วนะคะรู้สึกว่าไม่ได้แล้วต้องเทออกมาแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ เก็บไว้ไม่อยู่แล้วนะคะแล้วก็คุณนะสำคัญกับชีวิตของเขามากๆนะคะคือเหมือนถ้าไม่พูดกับคุณตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ค้างคาในใจเขา ที่สุดในชีวิตเลยนะคะเขาน่ะอยากปิดวงจรเก่าๆเหมือนที่บอกค่ะนะคะแล้วก็อยากที่จะเดินหน้าต่อกับคุณคือตัวเขานะคะอยากให้ชีวิตรักนะคะอยากให้คุณและเขาเนี่ยคืออยากให้มันมีความสมบูรณ์ไม่อยากให้มีการติดค้างหรือว่าเสียใจกันไปทั้งชีวิตนะคะโดยเฉพาะฝั่งของเขานะคะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้บอกความรู้สึกนี้กับคุณเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ค้างคาใจเขาไปอีกนานมากๆเลยนะอาจจะไม่ลืมเลยตลอดชีวิตได้นะมันเป็นความรู้สึกที่ยังไงเขาก็ต้องบอกคุณนะมันเป็นความรู้สึกที่ อัดอั้นตันใจมานานนะคะเขาต้องพูดเขาต้องเคลียร์กับคุณนะคะแล้วไม่ว่าคำตอบจะออกมาเป็นแบบไหนไม่ว่าคุณจะปฏิเสธหรือตกลงรักตกลงคบกันกับเขานะคะเขาพร้อมที่จะรู้คำตอบนั้นแล้วนะคะคือเหมือนเขาได้คิดมาเยอะมากๆแล้วนะคะว่าเขาน่ะต้องบอกคุณต้องสารภาพกับคุณนะคะแล้วถามว่าเพราะอะไรอีกเขารักคุณนะคะคนคนนี้น่ะเขาผูกพันลึกซึ้งกับคุณแบบที่ไม่ต้องพูดก็รู้สึกชัดเจนมากๆนะคะคุณเป็นคนที่ตัวเขาเนี่ยคิดถึงคุณมากๆแล้วก็เก็บไว้มานานคิดถึงมานานนะคะแต่ไม่กล้าที่จะพูดตรงๆออกไปนะคะหลังจากนี้นี่แหละค่ะเขาจะกล้าแล้วนะคะเขาพร้อมแล้วนะคะสำหรับเขาแล้วเนี่ยคุณไม่ใช่ตัวเลือกเลยนะคะแล้วก็ไม่ใช่คนที่เขาเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะเขาไม่เคยที่จะเอาคุณไปเปรียบเทียบกับใครเลยนะคะเจอใครผ่านเข้ามาในชีวิต หรือว่าได้คุยกับใครก็ตามเนี่ย ไม่มีใครที่เหมือนคุณนะคะเพราะว่าคุณนะคือคนที่ใช่ระดับที่เป็นคนที่สำคัญมากๆของชีวิตเขาเลยนะคะคือหน้าไพ่นะสื่อนะมัน The World เนี่ยเป็นคนที่ครบเครื่องเป็นคนที่ใช่คู่รักจิตวิญญาณแล้ว The Empress เนี่ยบอกเลยว่าถ้าเขาจะเลือกใครสักคนหนึ่งคนนั้นต้องเป็นคุณนะคะเขาอยากให้เป็นคุณนะคะที่จะเป็นคู่ชีวิตของเขานะคะคนคนนั้นต้องเป็นคุณนะด้วย The Empress เลยนะคะคือมันเป็นความรักที่ให้เกียรติคุณนะคะให้เกียรติแล้วยกไว้ในใจนะคะเป็นความรู้สึกที่ทั้งอบอุ่นทั้งแบบรักทั้งคิดถึงคือเขารักแล้วก็ผูกพันคิดถึงหวงแหนคุณมากๆเลยนะคะเขารักคุณนั่นแหละค่ะแล้วเขาก็จะไม่กลัวอีกแล้วนะคะเขาตัดสินใจแล้วหลังจากที่คิดมานานคิดมาเยอะเก็บความรู้สึกไม่ไหวแล้วค่ะนะคะเขาจะสารภาพกับคุณนะคะในวันวาเลนไทน์นี้นะคะถ้าคุณเป็นคนที่โสดนะคะมาเจอคลิปนี้เนี่ยนะคะถ้าคุณไม่ได้มีคนคุยเลยไม่ได้มีใครเลยนะคะถ้าโสดสนิทนะคะ ตามหน้าไพ่ก็คือ ความรักนะคะ คือความรักยังไม่เกิดนะคะ แต่ว่ากำลังจะมานะคะสำหรับคนโสดนะคะ หรือก็มีคนแอบชอบแอบรักคุณอยู่เงียบๆนั่นเองนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ต่างถิ่นต่างประเทศกับคุณได้นะคะสถานะความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุนะคะ เรื่องอายุเรื่องระยะทางเป็นคนต่างถิ่นต่างประเทศได้นะคะหรือว่าเดินทางบ่อยทำงานเกี่ยวกับอินเตอร์อย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับต่างชาตินะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าอุปสรรคนี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของคุณเลยนะคะเพราะเขารู้ใจของตัวเองแล้วได้ตื่นรู้แล้วว่าเขานะรักคุณมากแค่ไหนเป็นความรู้สึกที่เก็บไว้ไม่อยู่แล้วเขาจะบอกคุณนะคะ เขาเลือกที่จะ บอกคุณชัดๆนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะทุกคนนะคะ คุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่สำคัญของเขามากๆนั่นเองนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ